明天不找不到，明天会找。
中文讲完我3年，坐下来。
ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ
哦，เดี๋ยว
ถ่ายวิดีโออยู่ เป็นไงครับความรู้สึก
สุดยอด นี่มันคือสวรรค์ที่อยู่บนดินที่คุณสามารถเดินขึ้นมาถึงได้
เขาไม่เรียกว่าสวรรค์ที่อยู่บนดินเขาเรียกว่าสวรรค์
พอ <laughs>
มึงพูดเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
บอกเลยครับ ข้างบนนี่วิวสวยมาก สดชื่นลม ถ้ามีเสือนะกูนอนคืนนี้แหละนอนที่นี่แหละ
ไม่กล้ายืนครับ
เป็นไง
รับออกซิเจนจากความสูงขนาดนี้
บอกตรง
ร้อย
小心干掉นะ
ไม่ละ
哎呀，是呢。